นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกแบบนี้ก่อนนอนอีกข่าวหนึ่งนะครับโอ้โห ประธานของปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่านาเซอร์อันเคไลฟี่ครับบอกว่ารอชมเมสซี่เวอร์ชัน The Best ครับในฤดูกาลหน้าได้เลยนะครับ ขิงแล้วหนึ่งนะครับ นาเซอร์อันเคไลฟี่ครับประธานของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแสดงความมั่นใจว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะได้เห็น new เลโอเนลเมสซี่ครับในเวอร์ชันที่เก่งที่สุดนะครับ ดาวเตะชาวอาร์เจนตินครับทำผลงานไม่เปรี้ยงมากนะครับหลังย้ายจากบาร์เซโลนาเนี่ยมาอยู่เมืองน้ำหอมเมื่อปีก่อนโดยยิงไปแค่6ประตูครับและทำไป14แอสซิสต์นะครับ แม้เจ้าของบัลลงดอร์7สมัยเนี่ยจะอายุครบ35ปีในวันศุกร์นี้แต่อันเคไลฟี่ครับเชื่อว่าลูกทีมจะยังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมเลโอเนลเมสซี่เนี่ยถึงคว้าบัลลงดอร์เป็นสถิติครั้งที่7และมันยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาเลยนะมาเซตีกาตาเผยก็คือนาเซอร์อันเคไลฟี่นะครับเขาบอกแบบนี้ แต่หลังอยู่กับบาร์เซโลนามานานกว่า20ปีเนี่ยเขาก็ย้ายมาประเทศใหม่เมืองใหม่ลีกใหม่ทีมใหม่และก็วัฒนธรรมใหม่ด้วยนะครับนอกจากเรื่องครอบครัวแล้วเนี่ยเขายังมีอาการบาดเจ็บแล้วแถมยังติดโควิดอีกต่างหากสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับ ฤดูกาลก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายของเมสซี่แต่ในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นเมสซี่ในเวอร์ชันที่เก่งที่สุดตลอดกาลนะครับ โอ้โหอันนี้คือคำพูดของนาเซอร์อันเคไลฟี่นะครับประธานของปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่บอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเตรียมดูเมสซี่ในเวอร์ชัน The Best ได้เลยนะครับคือจะเป็นเวอร์ชันที่เขาเนี่ยเก่งกาจแน่ๆครับโชว์แล้วก็พังงาดความสามารถของเขาอย่างเต็มเปี่ยมสำหรับเลโอเนลเมสซี่ในฤดูกาลหน้าประมาณนั้นนะครับโอ้โหขิงไปแล้วสำหรับนาเซอร์อันเคไลฟี่เราก็ต้องมารอดูกันว่า ฤดูกาลหน้าสำหรับเลโอเนลเมสซี่จะเป็นยังไงนะครับจะร่วงหรือจะเป็นยังไงจะร่วงหรือจะรุ่งจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูนะครับในฤดูกาลหน้าสำหรับเลโอเนลเมสซี่ครับจะพังงาดเป็นเวอร์ชัน The Best จริงหรือเปล่านะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับฝันดีราตรีสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>